สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผมของเข้าวันนี้นะครับผม พบกับวีระพันธ์ Channel เช่นเคยนะครับผมสาระความรู้แล้วก็ ข้อมูลจริงนะครับ ที่ เปิดเผยนะครับผมแล้วก็ไม่ปิดบังเพื่อนๆเลยนะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมจะมาเช็คของนะครับที่อยู่ใน กล่องนี้นะครับว่าที่พี่เขาส่งมานั้นนะครับผม เป็นอะไรนะครับจริงๆรู้แล้วแหละว่าเป็นเหรียญครุฑนะครับเพราะผมแอบแกะดูแล้วซองหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเอากับพี่มาขอพี่เขามา2ชุดนะครับ นะครับ ชื่อนะครับผมแนะนำนะครับผม มีเพื่อนๆส่งมาครับล่าสุดนะครับมันไม่ถึงผมแล้วก็ไปอยู่ที่ไปรษณีย์รังสิตนะครับแนะนำว่า ส่งตามที่ผมส่งไปให้ได้เลยนะครับว่ารับรองมาถึงแน่นอนนะครับผมกลัวว่ามันไม่ถึงผมนะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับผมมาดูกันต่อนะครับ ที่เขาแพ็คได้ดีมากเลยนะครับผม มีอะไรอยู่บ้างนะครับไม่มีเนาะหมดละนะครับแพ็คอย่างดีนะครับผม ไม่มีนะครับผมแพ็คอย่างดีนะครับมีแค่นี้นะครับ ก็มาดูกันว่า ในนี้จะมีเหรียญครุฑนะครับทั้งหมดอยู่ที่200เหรียญนะครับที่ ตกลงกับพี่เขาไว้นะครับแต่พี่เขาห่อดีนะครับผมแนะนำห่อแบบนี้เลยเนาะ ถ้าเป็นเหรียญนะครับมันจะไม่ดังนะครับไม่กระทบกันให้เห็นนะครับผม พี่เขาก็จะแพ็คมาลักษณะ โอ้เหรียญสวยมากเลยครับผม นะครับ เหรียญผ่านใช้นะครับผมแต่ ยังมี ขาแว่นแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับยังสวยใช้ได้นะครับผม ผมขอ ขอบคุณพี่ผู้นะครับที่แบ่งปันของสะสมนะครับผมมาให้นะครับผมนะครับ เหรียญครุฑนะครับจำนวน200เหรียญนะครับผม นี่นะครับผม ผ่านใช้สวยเลยนะครับนี่ครับ ก็ใช้ได้ครับผม บางเหรียญก็ สวยงามอยู่นะครับ แต่บางเหรียญก็ผ่านใช้ผ่านไม่ผ่านคัดนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ ฝากกับเพื่อนๆไว้นิดนึงและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เอากับพี่ผู้มานะครับนั่นก็จะมีเหรียญครุฑนะครับผมนี่ครับทั้งหมด12เหรียญนะครับผม นะครับสวยมากนะครับพี่เขาแบ่งมาให้สะสมนะครับแกะถุงเลยนะครับผม นะครับ ส่วนตัวเนี้ย เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ หนึ่งชิ้นนะครับที่พี่ผู้แกเอามาให้นะครับ เป็นเหรียญ ครุฑเก้าเหลี่ยมนะครับชุดแรกนะครับแต่ส่งมาถึงพร้อมกันนะครับเพราะว่าไปรษณีย์เขาทำงานล่าช้าครับ มันมาไม่พร้อมกันนะครับผมนี่นะครับโอ้โหสี โอ้โหครับสวยงามมากครับผม จะงอยปากนี่เต็มเลยนะครับ ออกน้ำทองวิ่งวิ่งเลยนะครับผม เสียดายครับผมนี่ครับของ สวยๆงามๆนะครับ โอเคครับงั้นก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ถ้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตรีวิวแล้วก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆได้อีกทีถึงว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลายังไงก็ชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม